สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอ พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ เวลาใช้งานอินเทอร์เน็ต ผมได้ยินคำว่าโฮมเพจอยากรู้จังครับว่ามันคืออะไรล่ะครับ
โฮมเพจคือเอกสารหน้าแรกของเว็บไซต์ที่เราเปิดเข้าไปครับโฮมเพจจึงเปรียบเสมือนหน้าบ้านของเว็บไซต์ซึ่งมักจะบอกชื่อองค์กรหรือบุคคลที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์มีรายการข้อมูลหรือหัวข้อเรื่องต่างๆที่เว็บไซต์นั้นต้องการนำเสนอและมีการเชื่อมโยงไปยังหน้าอื่นๆดังนั้นหากโฮมเพจถูกออกแบบไว้อย่างสวยงามน่าสนใจก็จะชวนให้มีผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์มากไปด้วยครับ
เพื่อนๆทราบไหมครับว่าโฮมเพจบ้านของต้นคิดหน้าตาเป็นยังไง อยู่ที่เว็บไซต์ใด ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมาให้ครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี